สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอ SuchiRa หกสามสี่ Tarot นะคะสำหรับเช้าวันนี้ก็จะเป็นคลิป Random เช่นเคยนะคะ เป็น Random Third Party นะคะ Situation เป็นยังไงได้บ้าง ตัวเขาคิดกับคุณยังไง ตัวคุณคิดกับเขายังไง แล้วก็ตัวเขาคิดยังไงกับ Third Party นะคะ แล้วก็ไปดูสถานการณ์ระหว่างเขากับ Third Party กันด้วยเนาะอ่ะเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราดูด้วยไพ่ Cosmic ก่อน ไพ่อยากบอกอะไรหรือไพ่มีคำใบ้อะไรเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ ในความสัมพันธ์นี้ หรือคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะคะ โอ้ย move on ไพ่ขึ้นมาใบแรกก็ move on เลยเนาะ ใครกำลังจะ move on ไป ตัวคุณหรือเปล่านะคะ Someone is unavailable. A waste of time is over. อืม มันมีคนที่เลือกอีกคนนึงไปแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สถานการณ์นี้มันก็คงต้องจบนะคะ เพราะว่าอีกคนนึงก็ไม่ว่างเนาะ มันเป็นสถานการณ์ที่จบกันไปแล้วแหละ คุณจบกับเขาไปแล้วหรือเปล่า เขาเลือกอีกคนนะคะ หรือว่า third party ให้ความสนใจมากกว่านะคะ เพราะว่าอีกคนหนึ่ง unavailable ไปแล้วเนาะ circle นะคะ แต่ว่าตัวเขาหรือว่าบางความสัมพันธ์เนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่เรียกว่า karma karmic นะ karmic relationship นะคะ Fate karma something ending something beginning นะคะ มีเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นแล้วก็มีเรื่องมีบางอย่างที่กำลังจบลงไป แต่บางอย่างก็กำลังจะเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ Gambling มีปัญหา การเสพติดนะคะ หรือมีอะไรที่แย่ๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนาะ มีการเสพติดอะไรบางอย่างนะคะ เลยทำให้สุขภาพทางการเงินอาจจะไม่ค่อยดีนะ อาจเป็นตัวเขาก็ได้ ตัวคุณก็ได้นะคะ หรือว่าเป็น third party ระหว่างเขากับ third party ก็ได้นะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันนะคะ ในสถานการณ์ third party แบบนี้ ตัวคุณมีพลังงานเป็นยังไง คุณสู้ไหมนะคะ <laughs> ตัวเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวคุณเป็นยังไงบ้างคะ ในสถานการณ์ third party แบบนี้ ตัวคุณเป็นยังไงบ้าง ขออนุญาตเปิดพลังงานคุณค่ะ คุณเป็นคนที่ move on ออกไปไหม หรือว่ายังไง อืม พลังงานคุณดีนะ King of Wands นะคะ โอ้ กำลังจะบอกว่าดี พลังงานเกือบดี แต่ก็จมอยู่กับ เอ่อ ความรู้สึกที่เจ็บปวด ทรมาน ท้าทายนะคะ เกี่ยวกับสถานการณ์นี้ เวลาที่คิดถึงเรื่องนี้หรือสถานการณ์นี้เนี่ย ตัวคุณเองก็ เหมือนพยายามเอาให้อยู่อะ ด้วยพลังงานของคุณที่เป็น Knight of Wands King of Wands อะ เอาจริงๆคุณก็ไม่ ไม่อะไรนะ หมายถึงว่านะ ในบุคลิกของคุณหรือว่าใน ในความรู้สึกของคุณ คุณก็ดูเหมือนจะ คุณรู้สึกว่ามันท้าทายอะ แต่ถามว่าเจ็บไหมทรมานไหม มันก็เจ็บ มันก็ทรมานนะคะ อืม คุณอาจจะได้รับคำปรึกษา หรือคุณจำเป็นที่จะต้องได้รับคำปรึกษานะคะ ไพ่ Three of Pentacles อืม เพราะคุณเองก็อยากมีความสุขเนาะ ในสุขในแบบที่คุณเองก็ คุณแฮปปี้กับมันอะ ความหวังของคุณอาจจะอยู่ที่ความสุขหรือว่าณตอนนี้จริงๆคุณก็มีความสุขดี แต่ว่ากำลัง healing อย่างนี้ก็ได้นะคะ กำลังรับคำปรึกษากำลัง healing กำลังเยียวยา มีพลังงานของการเข้าออกช่วยเหลือนะคะ อาจจะเป็นเรื่องเงินก็ได้นะ คุณอาจจะมีการทำอะไรบางอย่างกับ คนอื่นๆ แล้วก็มีการร่วมมือกัน คุยกันปรึกษากันนะคะ ทำยังไงให้ได้เงิน หรือมีคนมาปรึกษาคุณขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องเงินอย่างนี้ก็ได้นะ อ่ะ มาดูเขากันดีกว่า ตัวเขาเป็นยังไงบ้าง คนที่คุณมาถามถึง ตัวคุณเป็นธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุลมนะคะ ได้หมดเลย ธาตุดิน ตัวเขาเป็นยังไงได้บ้าง พลังงานของเขาเนี่ย Ace of Pentacles นะคะ เป็นพลังงานของคนที่ ได้รับโอกาส เริ่มต้นอะไร ใหม่ๆ ที่มันดูแล้วแบบถูกใจเขาอะ เหมือนเขามีตัวเลือกทางเลือกนะในช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นตัวเลือกทางเลือกในเรื่องของโอกาสทางการเงินก็ได้นะ เพราะว่าเปิดไพ่มาก็เป็นเรื่องของการเงินนะคะ หรือช่วงนี้การเงินเขาดีเลยมีคนเข้ามาลุมตอม เข้ามาลุมรัก เข้ามาให้ได้เลือกนะคะ Seven of Pentacles เนี่ยเป็นช่วงเวลาของการที่เขาต้องผ่านอุปสรรค หรือว่าใช้เวลากับตัวเองค่อนข้างมาก อืม คราวนี้ ตัวเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง อิสระ การอยากเริ่มต้น เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง การบล็อก การปิดกั้น เขารู้สึกว่าตัวคุณอะ ใจเด็ดเนาะ เหมือนแบบ คุณใจเด็ดจริงๆ ต่อให้คุณจะเป็นทุกข์ คุณก็ใจเด็ด คุณอาจจะบล็อกเขานะคะ คุณ move on ออกไป เพราะว่าเขามีคนอื่นเนาะ แต่ว่ามันเหมือนยังมีอยู่ในวง วงจรเดิมๆกันอยู่เลย เขารู้สึกว่าเขาอยากจะมาง้อแหละ อืม หรือเขารู้สึกว่าตัวคุณอะ ไปชอบคนอื่นหรือเปล่า เพราะว่า Seven of Wands อะขึ้นคือ คุณปิดกั้นไม่ให้เขาได้รับรู้เกี่ยวกับตัวคุณ แต่เขาก็ยังลืมคุณไม่ได้นะคะ เขายังรู้สึกปรารถนา รู้สึกคิดถึง รู้สึกรัก อยากจะมาพลอดรัก อยากจะมาแบบ แสดงออกถึงความรักอะ ยังหลงคุณอยู่เลย ยังออกจากวงเวียนวงจรที่มีคุณไม่ได้ มันยังหมุนเวียนอยู่ เขาอาจจะไม่ได้เงินอะไรมาก็ได้นะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างเงี้ย อืม เป็นเงินที่แบบว่าไม่ค่อย หรือก่อนหน้านี้ก็ได้ เพราะว่าเขามีปัญหาเกี่ยวกับการเงินนะคะ คุณอาจจะเคยให้ความช่วยเหลือเขาเกี่ยวกับเรื่องการเงินก่อนหน้านี้ก็ได้ แต่ตอนนี้เหมือนคุณแบบคุณไม่ให้ละ มีคนอื่นด้วยแถมยังฉันยังต้องช่วยเรื่องการเงินอีกหรออะไรเงี้ย เออ แต่ก่อนเขาอาจจะติดเสพติดกับอะไรบางอย่างนะคะ ก็เลยขอความช่วยเหลือในเรื่องการเงินกับคุณหรือเปล่า เพราะคุณดูเป็นเหมือนคนที่จะต้องคอยให้หยิบยืม แต่ตอนนี้เหมือนเขาไปได้ดีแล้วนะ ได้โอกาสในเรื่องของการเงินมาแล้วนะคะ แล้วก็ไปทำอะไรมาสักอย่างนี่แหละ แล้วก็ได้เงิน ได้เงินก้อนเลยนะคะ อืม แต่ว่าความรู้สึกที่เขามีให้คุณเนี่ย มันมี มันมีหลายความรู้สึก มันเป็นความรู้สึกที่แบบ เขาก็รักแหละ Knight of Cups นะคะ หลงด้วย รักด้วย หลงด้วย แต่มันมีบางอย่างปิดกั้น มันมีบางอย่างที่ทำให้รู้สึกไม่ดีกันไปอ่ะ อืม เขาคิดว่าคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาคุณอาจจะเคยบอกเขาว่าคุณกับเขาเนี่ยเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ คุณกับเขาเจอกันด้วยบุพเพ หรือว่าพรหมลิขิตอะไรประมาณนั้น คุณอาจจะเชื่อเรื่องเนื้อคู่ แต่คนคนนี้ ณ ตอนที่เขา ณ ตอนที่เขาแบบฟังคุณพูดอะ เขาก็รู้สึกดีนะ แต่ว่าเขารู้สึกว่า ก็ดีแล้วแหละที่ ที่เราคิดแบบนี้ เขาคิดว่าตัวเราเป็นความสุขให้เขานั่นแหละค่ะ แต่ว่ามันเป็นความสุขในแบบที่เขาไม่ได้เชื่อว่าเป็นเรื่องของบุพเพสันนิวาส เขาไม่ได้เชื่อเรื่องเนื้อคู่ แต่การที่มีคุณมันคือ เบเนฟิต ในชีวิต เขาคิดว่า เราคำถามคือ เขาคิดว่าคุณคิดยังไงกับเขาใช่ไหมเขารู้สึกว่าคุณมองเขาแบบด้อยค่าในเรื่องของการเงินอะ เขาคิดว่าคุณมองว่าเขาเป็นคนที่ไม่มีอะไร เป็นคนที่การเงินแบบไม่ดีเท่าคุณ คุณเลยให้ความช่วยเหลือเขาตลอดเลยประมาณเนี้ยค่ะ หรือชีวิตเขาเพิ่งเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ย อืม เขาคิดว่า เขามองว่าคุณคิดว่าเขาอะเป็นพวกเสพติดในเรื่องของความสุข ไม่มีหัวใจอะไรประมาณนี้นะคะ เออ ใช่ไหม คุณคิดอย่างนั้นหรือเปล่า แล้วก็เห็นแก่ตัวนะ ไพ่ Nine of Cups นะคะ รักแต่ตัวเองประมาณนั้น อันนี้คือสิ่งที่เขา เขารู้ได้ว่าคุณคิดกับเขาแบบนี้นะคะ อ่ะ แล้วเขาคาดหวังอะไรไหมในความสัมพันธ์นี้กับคุณ เขาเคยมีความคาดหวังนะ อืม เขาเคยมีความคาดหวัง แต่ว่ามันเป็นความคาดหวังที่เขาอาจจะพูดให้คุณได้รับรู้แบบฝันกลางวันอะ แต่เขาก็ทำไม่ได้ สุดท้ายคุณก็จับได้ว่าเขาทำไม่ได้นะคะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันว่า แล้วกับมือที่สามอะ เป็นยังไง เขาคบกันไปถึงไหน แล้วเขารู้สึกถึงกันยังไง ขอดูพลังงานของ third party บุคคลที่สาม เขาอาจจะทำงานร่วมกันนะคะ ลงทุนทำงานทำเงินด้วยกัน อืม third party มีเงินมากกว่าคุณ เขาน่าจะไปได้เงินมาจาก third party ทำงานร่วมกัน หรือทำธุรกิจอะไรร่วมกัน ลงทุนร่วมกัน เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ พลังงานตอนนี้ของ third party คือประสบความสำเร็จ ในเรื่องของการงาน มีเงินนะคะ หรือมี black มี back มี back ที่ดีอ่ะ คือพ่อแม่รวยประมาณนั้น แล้วก็มีธุรกิจอะไรอย่างนี้นะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับ third party คะ เป็นคนเก่าๆ เขาเชื่อว่า third party เป็นเนื้อคู่นะ อืม เขากลับเชื่ออย่างนั้นนะคะ ว่าคนคนนี้เป็นเนื้อคู่ อืม แต่คนคนนี้ก็ทำให้เขาเป็นทุกข์ เป็นจุดอ่อนของเขา เพราะว่า อืม อย่างที่บอก บ้านรวย พ่อแม่รวย ตัวเขาไม่สามารถที่จะดูแลคนนี้ได้ support คนนี้ได้ในเรื่อง เรื่องของการเงิน เออ มันเลยทำให้เขาเนี่ย รู้สึกว่ามันเป็นอุปสรรค หรือแต่ก่อนสมัยก่อนเนี่ย เขาอาจจะเคยรักคนนี้ชอบคนนี้แต่พ่อแม่ขวางไว้ ไม่ให้เข้าไม่คบหา ไม่ให้คบนะคะ เพราะว่าตัวเขาอาจจะไม่มีอะไร เขาถึงมาหาคุณก่อน หรือเปล่า คุณ support เขาได้เขาปีกกล้าขาแข็งเขาก็ออกไป กลับไปหาคนเดิม อย่างนั้นหรือเปล่านะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไง เขาคิดว่าคนคนนี้เนี่ย เขาอยากจะมีความเท่าเทียมในเชิงของวัตถุนะคะ เป็นเรื่องของวัตถุ อืม เนี่ย เพราะทุกครั้งที่อยู่ใกล้คนคนนี้ มันจะทำให้เขารู้สึก หว้าเหวใจอะ เคว้งคว้าง รู้สึกเป็นคนที่รู้สึกจนนะ พูดง่ายๆ เวลาที่เขาเจอ หรือว่าอยู่ในสังคมของ third party มือที่สามเนี่ย เขาจะรู้สึกว่าตัวเขา left out alone อะ เหมือนกับอยู่ตัวคนเดียว ไม่ได้เข้าพวกนะคะ อืม แต่เขาก็ยากที่จะปล่อยมือจากคนคนนี้ เพราะเป็นอะไรที่เหมือนเขาชอบหมดเลย ทิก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  คือได้หมดเลย บ้านรวย มีการศึกษาประสบความสำเร็จนะคะ เสียดาย แต่ถามว่าตัวเองเข้ากับสังคมที่ third party มีไหม ก็ไม่ได้เข้า ตัวเองแปลกแยกนะคะ แต่พยายามจะเข้าไป เพราะอาจจะเป็นความสุขใจหรือว่าความแบบ ความภูมิใจของเขาอะที่เขาจะได้อยู่ในสังคมแบบนั้น ซึ่งมันไม่เหมือนกันกับสังคมของคุณ ตัวคุณกับตัวเขาเนี่ยอาจจะอยู่ในแบบสังคมที่ใกล้เคียงกัน หรือว่ามีฐานะอาชีพที่ใกล้เคียงกันก็ได้ อืม แต่ตัวเขาอะอยากทะเยอทะยานมากกว่านั้นนะคะ เขาเลยชอบ third party เพราะว่ามีอะไรที่มากกว่าเขา มีอะไรที่มัน challenge มีอะไรที่แบบเขาอยากจะเป็นอยากจะได้ เออ มันเป็นแบบความอยากได้อยากมีเนาะ เออ มันเป็นความอยากได้อยากมีนะคะ แต่ถามว่าเขาก็รู้ตัวไหม เขาก็รู้ว่าคำตอบคือตัวเขาเองเนี่ย อาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้น อืม แต่เขาก็เลือกที่จะอยู่ตรงนี้นะ ให้กับ third party อะ อยู่กับ third party มันก็เป็นความรู้สึกอีกแบบหนึ่ง โอเค อาจจะอยู่บ้านหรู อยู่บ้านดี อยู่บ้านสวย อยู่แบบ luxury life แต่ว่าถามว่ามีความสุขไหมก็ไม่ แต่ภูมิใจที่ได้อยู่ตรงนั้น แต่เวลาที่กลับมาอยู่กับคุณเนี่ย ตัวคนคนนี้เนี่ยได้เป็นตัวของตัวเองนะคะ คุณไม่ คุณไม่ คุณไม่ตัดสินเขา คุณเอ็นดูเขา คุณให้ความรักกับเขา คุณให้ความรู้สึกที่มันมี passion กับเขา แต่เขากลับมองข้ามมันไป คนคนนี้มองข้ามนะคะ อ่ะ เขาคาดหวังอะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหมที่มีต่อ third party แล้ว third party คิดยังไงกับเขา third party เนี่ยก็มีความรักให้เขานะ แต่ก็ไม่แน่ใจเพราะว่าพอนึกถึงอะไรหลายๆอย่างแล้วเนี่ย อืม นึกถึงการเป็นครอบครัวหรือว่านึกถึงความเป็นครอบครัวแล้วเนี่ย มันก็ดูยากนิดนึง หรือว่าครอบครัวอาจจะเป็นอุปสรรคปัญหาอย่างที่บอกนะคะ อ่ะ ผู้หญิงคนนั้นก็ชอบเขาแหละนะ อืม ก็มีความรักให้ แต่มันเป็นอุปสรรค แต่ถามว่าคนคนนี้ อืม เขามองว่าเป็น เขาเชื่อว่าอย่างนั้นนะ เชื่อว่าเป็นเนื้อคู่นะคะ อ่ะ อ๋อ ผู้หญิงอ่ะ ผู้หญิงหรือ third party คนนั้นอ่ะ ก็มองว่าเขาอ่ะรัก เออ รู้ว่าเขาอ่ะรัก อะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ตัวเองก็เหมือนตัวเองเลือกได้ไง ก็เลยไม่เลือกนะคะ ยังไม่เลือก เพราะมองหาคนที่เท่าเทียมกับตัวเองเหมือนกัน อันนี้ความคิดของ third party นะ เขารู้ว่าคนของเราเนี่ย ก็อยากจะเป็นครอบครัวกับเขา รักเขา อืม แต่ถามว่าเขารักไหม อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> อันนี้ยังมันไม่ได้ขึ้นนะคะ แต่ว่าขึ้นว่าคน third party เนี่ย รู้ว่าคนของเราเนี่ยรักนะ อืม มีความรักให้ แต่มันก็ก้ำกึ่งอยู่ประมาณว่า รักหรือต้องการ รักหรือว่าอยากได้อยากมีอะไรประมาณนั้นนะคะ อืม อ่ะ แล้ว third party เขามีความสนใจในความสัมพันธ์นี้ หรือว่าคาดหวังอะไรกับความสัมพันธ์นี้ที่มีต่อคนคนนี้ไหมคะ เขาก็กลัวเหมือนกันนะ คนคนนี้มีบาดแผลในใจ กลัวความสัมพันธ์นะคะ กลัว กลัวในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง เขาก็เลยเลือกที่จะอยู่คนเดียว พอเขาเลือกที่จะอยู่คนเดียวนี่ปุ๊บเนี่ย ยิ่งกลายเป็นว่าคนของเราเนี่ยยิ่งวิ่งไล่ตาม หลายๆครั้งนะ เขาทิ้งให้ คนเนี้ย คนกลางน่ะ ผู้ชายคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ คนของคุณน่ะ อยู่คนเดียว เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาโดนทิ้งไง เพราะว่าคนคนนี้ก็กลัวความสัมพันธ์นะคะ ไม่กล้าขยับความสัมพันธ์ไปถึงจุดที่เรียกว่าความรักที่แบบ คอมมิตเมนต์ น่ะ ชอบอยู่คนเดียว แล้วก็ ขี้หวงด้วยนะ หวงสมบัติพัสถาน เออ เป็นคนที่ไม่ค่อยแบ่งปันอะไรหรอก นะคะ ขอให้ได้รับอย่าง อย่างที่ตัวเองพอใจอ่ะ คือพูดง่ายๆ เขาทั้งคู่นิสัยคล้ายกันอย่างหนึ่งคือ ขอให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ อืม แต่ third party เนี่ย มีความกลัวในความสัมพันธ์นะคะ ยังมีความเป็นเด็ก ยังอยากได้ความสัมพันธ์ในแบบเชิงเพื่อนมากกว่านะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันนะคะว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับ third party เป็นยังไงบ้าง ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับ third party เนี่ยเป็นยังไง แนวโน้มค่ะ มันจะได้มีการพิจารณากันในเรื่องนี้ เกี่ยวกับการที่จะตัดดีไหมในความสัมพันธ์ ตัดแล้วจะตัด จะตัดขาดหรือเปล่า หรือจะมีการตัดกันไปนะคะ มีเรื่องบางเรื่องบางอย่าง แต่เป็นการตัดที่อยู่ในวงจรเนี่ยแบบเนี้ย ตัดแล้วมันก็ตัดไม่ขาด ก็วนกันกลับกันไป มันยังมีความเสียดายเสียใจนะคะ อืม third party อะ แล้วก็เดี๋ยวเรื่อง เรื่องเนี้ย เรื่องคำว่า third party เนี่ย เรื่องรักสามเศร้า มันจะโผล่ขึ้นมา มันจะมีมวลของความแบบ รักสามเศร้าเราสามคน คนนึงรักอีกคนนึง ส่วนอีกคนนึงก็จะไปรักอีกคนนึง ก็จะวนเวียนอยู่แบบนั้นนะคะ แนวโน้มก็คือมันจะยังเป็นแบบนี้ไปก่อน ถ้าคุณไม่ได้อยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้ คุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวแล้ว ก็ออกมานะคะ อย่าไปยุ่ง ให้เขาวุ่นวายกันอยู่สองคนก็พอ เออ ให้เอาวิ่งไล่จับกันอยู่ตรงนั้นก็พอนะคะ มาดูคำแนะนำ ขอดูคำแนะนำค่ะ ขอดูคำแนะนำให้กับความสัมพันธ์นี้ ขอดูคำแนะนำให้กับความสัมพันธ์นี้ค่ะ Difficulty อืม ปัญหาก็คือ ตัวปัญหาก็คือบุคคลที่สามนี่แหละค่ะ ยัง หึงหวงนะคะ ไพ่บอกว่าให้เปิดตานะคะ คนคนนี้เป็นยังไงตั้งแต่แรก คนคนนี้ก็เป็นอย่างนั้นนั่นแหละ ดูสัญญาณเตือนดีๆนะคะ ที่สัญญาณคอยเตือนคุณว่าอะไรเป็น red flag อะไรควรทำไม่ควรทำ อยู่กับปัจจุบันนะคะ เริ่มต้นกับตัวเองใหม่ได้อีกครั้งหนึ่ง รักตัวเองก่อนนะคะ รักความเป็นตัวเอง ระวังว่าเราจะตกเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่าเรารอเขาแต่เขาไปรอคนอื่นอะ มันจะเหมือนเป็นแบบ เป็นวงจรแบบเนี้ย เนี่ย เป็น circle อะเรารักเขาแต่เขาวิ่งไล่คนอื่น คนอื่นก็วิ่งไล่คนอื่นไปอีกอะไรเงี้ย มันจะไม่สุดนะคะ อืม แล้วดูว่าคนคนนี้เนี่ยอาจจะไม่ work กับเราก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าอะไรที่ทำก่อนได้นะคะ เพื่อตัวเองอยู่กับตัวเองได้ทำให้ตัวเองมีความสุขได้ให้ตัวเองก่อนได้ ให้ก่อนนะคะ พักคนนี้ไว้ก่อนก็ได้นะ โอเค ประมาณนี้นะคะ คลิปอาจจะไม่ตรงกับทุกคนอย่างที่บอกไป ถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์กันเข้ามา โพสต์ไว้แล้วใต้ description ข้างล่างสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ